สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับก้างกะหลัดวันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋า Bobby 23 Raffia Pecan และวันนี้ที่ special กว่าเดิมก็คือเรามีแขก special มากชื่อน้องแป้งเป็นทีมงานของเรานั่นเองสวัสดีครับทุกค
สวัสดีค่ะ
น
ความพิเศษมีอะไรบ้างคะ
ใบเนี้ยมันเป็นวัสดุที่ทางบอยปกติเขาไม่ได้ทำเขาทำมาแค่คอไม่กี่คอแล้วตอนเนี้ยคอล่าสุดเขาก็ไม่ได้ใช้วัสดุนี้ทำแล้วผลิตมาจากสารปาล์มวัสดุเป็นลาเฟียจากประเทศแอฟริกาพูดเลย
อ๋อ อืมแล้วสีอะคะมันมีความหมายไหม
สีอะไอตรงสีตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมมันก็จะเป็นมาจากถั่วปีแกนความ special มันก็คือพอมันเป็นไอตัวสารปาล์มตัวลาเฟียน้ำหนักมันก็จะเบามากเนี่ยทุกคนถือง่ายสะพายก็คล่องแล้วก็เหมาะกับการไปเที่ยวไปวาเคชั่นอย่างเช่นไปทะเลอะไรเงี้ยไปเขาใหญ่ไปปิกนิกอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเหมาะมากกับการไป holiday นั่นเอง
หนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าใช้กระเป๋าใบนี้ค่ะใส่แต่งตัวยังไงได้บ้าง
แต่งตัวการแต่งตัวมันก็จะเป็นแนวแบบว่าสบายสบายใส่เดทหรือว่าใส่แบบว่าชุดสบายๆเหมือนที่พวกเราใส่กันเนี่ย สบายๆแบบไม่ต้องทะมัดทะแมงใบเนี้ยมันจะมีความ feminine ขึ้นมาหน่อยเพราะฉะนั้นอาจจะแต่งตัวแบบว่าใส่เดทใส่ชุดที่มันพลิ้วๆอะไรเงี้ยที่มันเหมาะกับไป holiday จริงๆเนาะเพราะปกติบอยอ่ะเขาอาจจะทำเป็นหนัง calf ซึ่งมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างหนักกว่าใบนี้แล้วก็มันจะมีความ masculine มากกว่าใบนี้ใบนี้มันก็จะมีความแบบว่าพลิ้วไหวได้ค่อนข้างดี
แป้งเห็นใบนี้เนี่ยดาราเซเลบถือกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ทุกคนจริงๆอ่ะไม่อยากจะพูดนะว่าจริงๆใบนี้มันมี story คือเมื่อก่อนอ่ะตอนที่อยู่หน้าร้านอ่ะมันนิ่งๆแต่พอวันหนึ่งที่ดารากับเซเลบเขาเริ่มถือเริ่มอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห โซเอาแบบเร็วมากมาเท่าไหร่ก็หมดมาเท่าไหร่ก็หมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ใบนี้พูดเลยนะว่ามันเป็นใบ limited edition มากหายากมากๆเลยเพราะว่าตอนเนี้ย ทางแบรนด์อะคอลเลกชันล่าสุดอะเขาก็ไม่ได้ใช้วัสดุลาเฟียมาแล้วเพราะมันเป็นวัสดุพิเศษของแค่บางคอเท่านั้น ก็ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ขอขอบคุณคนดูทุกท่านที่มาดูคลิปเราแล้วช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อได้ทาง Line @boyy9797 Instagram @boyy9797 หรือว่าทาง Facebook Boyy Bag Authentic ก่อนจากกันไปวันนี้ก็เดี๋ยวพาน้องไปท่องไปเที่ยวกันหน่อยหนึ่งเนาะแป้ง
ได้ค่ะโอเค
ไป Let's go
ไปค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย